รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Greenfarm variety กันอีกเช่นเคยนะคะ ในทุกๆเช้าวันเสาร์ค่ะ ทางช่องไทยรัฐทีวีแห่งนี้ ในวันนี้ค่ะ ภายใต้การนำทางของบริษัทไฮโดรไทยในเครือประวิทย์กรุ๊ปจะนำทางทีมงานของเราขึ้นไปในเขตของอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งกล่าวได้ว่าพื้นที่แห่งนี้มีพื้นที่ทำการเกษตรกรรม และก็ปลูกไม้ผลหลากหลายทีเดียว มีหลาย ๆ แห่งที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่า ที่นี่จะมีผู้ผลิตในระดับมืออาชีพ และมีพื้นฐาน การทำการเกษตรจากรุ่นสู่รุ่น เป็นไร่ที่มีชื่อว่าไร่แสนฝางค่ะ
อ่า
อ้าวแนะนำตัวหน่อย
ครับผม สวัสดีครับ ผมกฤษดาเกียรติสมานครับ
ค่ะและคนนี้
เป็นเจ้าของสวนไร่แสนฝาง
<laughs> สวัสดีค่ะเบนค่ะศรีสุดาแสนประสิทธิ์ค่ะ
อ๋อเป็นอะไรกันเนี่ย
อ่า คู่จิ้นค่ะ
<laughs> อ๋อคู่จิ้นเหรอคะ
<laughs> คู่จิ้นประจำสวนค่ะ
โอ้ คู่จิ้นประจำตัวเหรอคะแล้วตะกี้เห็นเนี่ยกำลังจับปูใส่กระด้งอะไรแถวนี้เนี่ยรายงานตัวหน่อยรายงานตัวหน่อยเด็กๆไปไหนคะเนี่ย
ใช่ ค่ะ โอ้ค่ะ ถ้าจะยากค่ะ
คะ
ถ้า
อ๋อนั่นๆๆชื่ออะไรคะลูก
จะอยู่นี่ค่ะ
ลินดาเอาลินดาสวัสดี bye bye
อ้าวนี่
สวัสดี
หน่อย
สวัสดีครับ
ค่ะ
รายงานตัวหน่อยหนูชื่อ
<laughs> แข็งเลย
ค่ะ แข็งแรงโอ้โหดูท่าทางครอบครัวมีสุขมากเลยอ่ะนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเห็นน้องบุ้งบอกกับพี่ว่าจริงๆสวนนี้มันมีเยอะแห่งมากเลยแต่ เอาจุดเนี้ยเป็นไฮไลท์
ครับ
เพราะว่ามันมีความมหัศจรรย์หลากหลายที่พี่จะได้เห็นใช่ไหมคะคงจะต้องรบกวนน้องกฤษนิดนึง
ครับ
รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
โอ้นี่ศิษย์เก่าโอวี
ครับผม
รุ่นไหนเนี่ย
รุ่น69ครับ
69ว้าวเรียนจบที่นี่เสร็จไปต่อที่ไหน
ครับผม ต่อที่แม่โจ้ครับ
อ๋อสาขา
สาขาพืชศาสตร์เอกไม้ผลครับ
โอ้โหทำไมช่างลงตัวแบบนี้
คือต้องเท้าความก่อนว่าตั้งแต่รุ่นกง
ค่ะ
ก็ทำส้มตั้งแต่บางมด พอมาบางมดแล้วก็รุ่นเตี่ยก็มาทำที่รังสิต
ซึมซับมากเลยนะ
ก็คืออยู่ชีวิตใช้อยู่กับสวนเป็นประจำก็ชอบก็เลยแม่โจ้
เหรอ แล้วหมายถึงว่ามันเกิดเชื่อมโยงที่ขึ้นมาถึงฝางได้ไงทั้งที่จริงๆนี่อยู่แถวเรียกว่าเป็นคนหนองเสือไปแล้วใช่ไหมตอนนั้นอะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเตี่ยผมคุณพัฒนสารเกียรติสมานเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเฮียเป่งธนาธรครับ
อ๋อ อ๋อ
เจ้าใหญ่ที่สุด
เจ้าใหญ่ที่สุดผู้บุกเบิกทำสวนส้มรายใหญ่ของอำเภอฝาง
ผู้เบิกใช่ ใช่ครับ
เฮียเปงฮวด
เฮียเป่งหวด
นะคะหรือว่าคุณบรรทูล
คุณบรรทูล
แล้วพอตรงนั้นพอเตี่ยถูกชักชวนมา
ถูกชวนมา
เริ่มต้นทำไม่ใช่แปลงที่พี่นั่งใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ แปลงแรกนี่จะอยู่โซนบ้านคาย
บ้านคาย
ก็จะอยู่อำเภอแม่อายเหมือนกัน
อ๋อแม่อายเหมือนกันแต่ตรงที่พี่มานั่งนี่เป็นแปลงที่เท่าไหร่ละ
ครับ แปลงที่2ครับ
เหรอณปัจจุบันภายใต้การขับเคลื่อนของกริดเอง
ครับ
มีกี่แปลงละ
มีทั้งหมด4แปลงครับ
4แปลงอะไรบ้างที่ทำ
แปลงที่1ตอนนี้ก็เป็นลำไย
อืม
กล้วยแล้วก็มีอะโวคาโด
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นแปลงที่2คือแปลงนี้ก็เป็นส้มเป็นหลักแล้วก็จะเป็นแปลงทดลองที่ผม
ค่ะ อืม อืม
ทดลองพืชพันธุ์ใหม่
ที่เอามาให้พี่ดูเนี่ยใช่ไหม
ๆใช่ครับ
สับปะรดมี
สับปะรดจะอยู่แปลงที่4 แล้วก็มีเสาวรส
อ๋อแปลงที่ 4 มีสับปะรดที่เรานั่งอยู่ใต้ร่มเงาสับปะรดผลใหญ่
ครับ อันนี้เป็นซุ้มเสาวรส ครับ
ก็อยู่ที่แปลง2 เป็นแปลงที่มีงานทดลองปลูก
ครับ ใช่ครับ
ไม้ผล
ก็จะมีตั้งแต่เข้ามาก็จะมีส้มโอแล้วก็มีโลคอต
ค่ะ อา
ราสเบอร์รี่
อา
แล้วก็ อาชาชา
โอ้โฮ ชื่อแต่ละอย่างนี่มีหลายตัวนะไม่ค่อยคุ้นหูเลยนะ
<laughs> แล้วก็มาตัว
โอ้โฮ
แล้วมาตัวนี่คนไทยตั้งชื่อว่าลำไยคริสตัล
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อืมๆๆโอ้โฮแสดงว่าแปลงนี้น่าจะเป็นไฮไลต์สำคัญอย่างหนึ่ง ถ้าบอกว่าไร่แสนฝางไม้ผลหลักที่ผลิตเป็นการค้า
ครับ
ออกตลาดได้แล้วมีอะไรบ้าง
ครับ ก็จะมีส้มอันดับหนึ่งก็เป็นส้มอยู่
ค่ะ สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งกับ
เขียวหวาน
สีทองหรือเขียวหวาน
สีทองโอเคสองเบอร์ใหญ่ๆค่ะ
ครับผม ครับ
ลองมาที่ทำออกตลาด
แล้วก็เป็นสับปะรด ในส่วนตัวครับผม MD2
อ๋อนี่ออกตลาดแล้ว AD2 เหรอ ชื่อพันธุ์
ชื่อพันธุ์จริงๆใช่ใช่ใช่ครับ
พันธุ์ที่เป็นสากลเลย ค่ะ อ๋อ
ถ้าเรียก MD2 ก็จะรู้จักกันทั่วโลก
ค่ะ สับปะรดที่ว่านี้คุณสมบัติเป็นสับปะรดเพื่อ
ทานสด
ค่ะ
ทานสดแล้วก็สามารถนำมาแปรรูป
ออกตลาดแล้ว
ตลาดแล้วครับ
แปรรูปแล้ว
แปรรูปแล้วครับ
จ้ะแล้วนอกจากสับปะรด
นอกจากสับปะรดก็มีมะม่วง
พันธุ์
เป็นน้ำดอกไม้สีทองยังเป็นหลัก
อ๋อ เหรอคะ
ครับแล้วก็
อันนี้อยู่แปลงไหน
อยู่แปลง4ครับ
อ๋อจ้ะจ้ะ
แปลง 4ก็จะมีหม่อนหรือมัลเบอรี่
มัลเบอรี่ด้วยอันนี้ก็ออกตลาดในรูปแปรรูป
ยังเป็นงานทดลองเพียงแต่ว่ากำลังเริ่ม
งานทดลอง
แปรรูปแล้วครับเป็นน้ำเป็นแยม
อืม
หาจุดลงตัวอยู่
อืม อ๋อเหรอคะ
ครับ
เรามีการรวมกลุ่มแล้วเรื่องของกลุ่มเราเนี่ยกริดเองก็มีส่วนในเรื่องของการช่วยขับเคลื่อนหรือรวมกลุ่มขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนอยู่ด้วยไหม
ครับ เราก็รวมกันกับสวนที่เราคุยกันว่าอีกหน่อยเนี่ยผลผลิตของสวนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราควรจะมุ่งหน้าไปทางไหนดีนอกจากขายตลาดสดแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็มองไปที่เรื่องของตลาดโรงงาน
อา
เพื่อจะไปทีได้เยอะๆหรือว่า
ค่ะค่ะ
ตัวที่เป็นตกเกรดหรือสามารถแปรรูปได้ซึ่งตลาดโรงงานก็เป็นตลาดที่
อืม อืมอืม
น่าสนใจใช่ครับ
รองรับเยอะเออๆๆยังมีโอกาสโตเยอะเลย
มีโอกาส เยอะๆครับ
ยิ่งเป็นน้ำผลไม้อย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็ส่งให้กับดอยคำ
เราแปลให้เขาเลยหรือว่าเราส่งแต่วัตถุดิบไปให้เขาแปล
ตอนนี้จะเป็นส่งวัตถุดิบก่อนครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็จะมีของดอยคำแล้วก็ ทิปโก้
ค่ะ
หลักๆนะครับ
การผลิตส้มถือว่าเป็นพระเอกของไร่แสนฝางไปดู
ใช่ครับ
ไม้ผลและการผลิตส้มของเขาว่ามันธรรมดาหรือไม่ธรรมดาตามกันในช่วงต่อไปค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก สินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป